Holding the seal of world order, protecting the peace of all living things. Thousand Autumn's Oath.
ต้องบอกเลยครับว่าเดือนนี้เสียตังค์กันรัวๆนะครับผมและได้กรอบโปรไฟล์มาในเรื่องของปุ่มนะครับเพื่อนๆสามารถไปซื้อในตอนที่เริ่มเกมได้เลยนะฮะ ในเรื่องของคอนเทนต์วันนี้เราจะเล่นสายดาบแดงแรงๆนะครับโดยที่เราจะมีดาบแดงและสมุดเขียว ในเรื่องของไอเทมไอพวกเจาะเกาะนะครับผม Evil Secret มันจะแรงกับตัวที่ไม่มีทอย แรงกับตัวที่ไม่มีการเวทแล้วก็ซอรี่ก็ได้มันก็จะถึกหน่อยส่วนสตาร์บำรุงมันก็จะไปเจาะทอยนะครับถ้าใครอยากแรงเลยล้วงตัวบางเป็น Evil Secret เอานะครับ ส่วนในเรื่องของ rune นะครับจะใส่เป็น Desolate Spirit และ Stain นะจ๊ะ CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และเราก็อยู่ที่การวาร์ปท่าแรกเลยครับ
Turn to the stars.
ก็คือ ผมว่าเท่นะครับผมว่าเท่ สำหรับตัวละครที่มันหล่ออยู่แล้วใช่ไหมตั้งแต่ไอ้บิโลไอ้ตัวฉลามแล้วนะครับมาจนถึง เจ้า Bolt Baron ผมชอบทั้งสอง skin ในตำแหน่ง offlane นะครับช่วงนี้ <laughs> offlane มารัวๆก็ต้อง790คูปองสามารถ ซื้อส่วนลดได้นะครับ ลด400คูปองถือว่าค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้เพื่อนๆถ้าอยากดูการเดินเกมนะครับ มันไม่มีผมจะรีบฟาร์มเงินให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าดาบแดงกับ โอ้ดาบแดงกับสมุดเขียวนะครับใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะเลยไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือว่าจะได้ลงหรือว่าจะหาคลิปได้ตอนไหนนะฮะ แล้วถามว่าพี่ทำไมไม่เอาพลังแฝง Holy Thunder มานะครับในการลงแรงด้วย มันอาจจะบาไปนะครับโดนแบบ combo อย่างเงี้ยสมมติโดน burst ทีหนึ่งนะครับโดยที่เราไม่ได้กด ulti เลยตายได้เลยนะครับอันนี้ก็สงวนไว้ในการเล่นลงแรงด้วย โอ้โหซ้ายขวาซ้ายขวา เฮ้ยได้ปะเนี่ย ตัน ได้ก็สามารถตันมูลาได้นะครับแต่เพียงแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวเท่านั้น ulti เอาได้ shutdown รวยดีครับแบบนี้ เพื่อนใส่ เพื่อนไถ ตัน โดดลงมาชุดมาไปหนึ่งทีครับ บุหลาด ถ้าบุหลาดหนีเราตัวแรงตัวทุยตัวแทงเลยครับ ตัวแรงเฉย นะตอนนี้ก็ จะเริ่มบิวนะครับ เป็นซอรี่กอล่าก็จะ test เลยในแต่ละเกมบางเกมก็อาจจะโดน คนออกกันเวทเยอะนะครับอย่างเกมนี้ออกกันเวทเยอะไหมไม่นะครับแต่ตัวเราค่อนข้างบางเจอมูราดสับฟรี หรือคาเฟนี่นะครับ นะตอนนี้มี อมยิ้ม ซอรี่กอล่า เหลืออีก2ชิ้นนะครับจะเป็นสมุดเขียวแล้วก็ขายรองเท้าทิ้งเป็นดาบแดงนะครับ ก็คือรวยบอกว่ารวยว่าบอกว่ารวยว่าอติมาฉลามบุกให้ลุมเลยจังหวะนี้รวยไง รวยไง รวยอ่ะ ต้องมีโล่ไว้นะครับ ถามว่าโฮเลนเดอร์มันก็เป็นคอนเทนต์แหละผมคิดว่ามันจะแรงอยู่เว้ย เกมนี้ไหนไม่ได้ว่ะ โอ้โหแต่ว่าอันติโคตรเท่นะครับ ผมชอบอะไรที่มันมีเงาแต่เพิ่งได้สมุดเขียวมาโอ้ จบเลยครับต้องหาเกมใหม่ และเกมหนึ่งนี่รวมหน้าดาบก็ประมาณ 2-3 นาทีได้เลือกตัวละครเลือกเลนอะไรก็ว่ากันไปน่าจะ 4-5 นาทีนะครับในการเล่นอีกรวมการเล่นหนึ่งเนี่ยเกือบ20 นาทีได้นะครับ ไม่ถึงว่าเงิน มันจบก่อนด้วย คือตัวมันค่อนข้างเก่งครับกดเลนได้ค่อนข้างดีและถ้าเจอทีที่เล่นแบบกลางๆไม่ได้ โดนอะไรมาก โบบารอนมันจะฟาร์มไปเรื่อยๆเว้ยแล้วก็รวยแล้วก็จบนะฮะ ภาพเดิมๆ อันนี้เจอหยานนะครับหยานเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ late game เลยอาจจะมีแววเนี่ยอาจจะมีแววผมจะให้หยาน ได้ฟาร์มไปก่อนหรือไม่ก็เราอาจจะปั๊มตังหยานไปนะครับพลางๆแต่ล้วนๆครับเกมนี้ผมจะหาเงินให้ได้เยอะที่สุดนะครับคือฉีกอะ ใครฟาร์มช้าใครทิ้งเลนเนี่ยผมจะวิ่งไปเลนนั้นทันที นี่คลิปตัวหนึ่งผมก็จะไปให้นะฮะ มา เรามาเริ่ม ฟาร์มเงินแบบจริงจังนะครับ ผมให้ดูเกมเต็มๆแล้วกันเพื่อ เพื่อนๆอยากดูเกมเต็มเกมหนึ่งนะครับ ว่าวิธีการฟาร์ม เวลาที่ไบรอนเอ้ยมันจะตุ้ยเนี่ยมันตัวบีมันก็ง่ายเงี้ยบิลโลไบรอนโบบารอนนะครับ มั่วไปแล้วตอนนี้ การหาเงินมันหายังไง เกมแรกเอา เป็นไฮไลท์เกม2ผมจะรีบหาเงินนะครับ ในการที่เราเจอตัว late game อย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะเจอลิงเพื่อนๆอาจจะเจอหยานนะครับ อาจจะเจอไอริอะไรอย่างนี้ แล้วพวกตัว late game นะครับ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
เราก็สามารถเคลียร์เลนได้ก่อน กดดันเลนได้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเติมเพื่อนแบบนี้เลย อาจจะได้ kill แต่ก็ได้ assist มานะครับ แล้วก็แบบได้มาแท็กกลางด้วย แล้วก็เดินกลับนะครับ วิธีแบบ how to เป็นเจ้าสัวเลย นี่3ตัวครบนะครับ แล้วก็พยายาม last creep ให้ได้เยอะที่สุดแม้ว่าจะ 3-4 บาท 4 โกอะไรเงี้ยรวมๆกันเนี่ยมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ละ wave แต่ละ wave นักแข่งเขาแบบชอบ last creep กันนะฮะ เมื่ออะไรขึ้นสูงก็ last creep นะครับ เกมมันไม่มี deny เหมือน Dota เหมือน HoN อะไรเงี้ยก็เน้น last creep เอา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันก็มีแหละการกัก creep นะครับ
ยังไม่พร้อม
เรื่อยๆครับก็ชิ้นแรก เอาไปในสายลง rank ด้วยก็ยังเป็นพลังแฝงโล่นะครับ <laughs> ดาบแดงว่ะ ในด้านเดินมันก็มีปลาดอกบัวนะครับ ช็อตโอเค นี่ครับ
Become a high-ranking official.
เวลาที่หยานเติมภาพปุ๊บ
Now,
ตายปุ๊บ
I only wish for my name and fame.
เราจะกดดันเลนได้เรื่อยๆฝั่งเขาได้จน off lane แล้วก็สบายๆแล้ว
To be built.
ช็อตเลยดีกว่า ไม่งก ulti ครับ ได้ไป175โกครับตอนนี้ฟาร์มคนกับฟาร์ม creep ได้เยอะ ถามว่าฟาร์มคนได้เยอะไหมมันก็ ถ้าได้บ่อยๆก็เยอะนั่นแหละแต่ก็ควบคู่ไปกับการฟาร์ม creep นะครับ ได้ดับแซดไปแล้วเกมนี้ กดดันเรื่อยๆนะครับกดดัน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 อย่างเดียวเลย 4ตีตี ตีด้านหลัง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้ยชิบหายแล้วบิโล ว้าย
กำลังถูกส่ง
ตายแล้วพี่ อย่างนี้อดครับ
As time passes,
ปาบอ้าว โอ้ยกดพลาด อะไรครับตอนนี้เราก็เวทไป โอเคเพื่อนได้แม่ โดนสตันไปหนึ่งดอกครับ เอาดิในเรื่องของการเงินเราค่อนข้างรวยกว่าครับ ก็คือเราค่อนข้างรวยนะครับ อย่าลืมเรารวยก็คือตบได้แบบชิวๆครับ ชิวๆครับ ประมาณนี้นี่คือตัว late game กับตัวต้นเกมที่มันอาจจะเก่งกว่าก็เล่นในฐานะการกดดันนะครับ แล้วทุกคนแบบว่าผมบอกไปคลิปแรกบอกว่าเพื่อนๆอาจจะไม่มีการเดินเกมนะครับ กดปิดเลย มันเข้าตาจนจริงๆครับมันต้องหาฟาร์ม อันนี้ก็โรยเรื่อยๆครับฟาร์ม creep lane แล้วมาฟาร์ม creep หลุม ก็อาจจะฟาร์มคนต่อ อะไรก็ว่ากันไปครับแต่ว่าเราโฟกัส creep lane ก่อน creep lane แบบนี้ลัดให้ได้เยอะที่สุดนะครับยิ่งรถยิ่งได้เยอะนะครับ ยิ่งรถคันเดียวเนี่ยได้เยอะมาก แต่ถ้าไม่ได้รัดเลยอาจจะอยู่ที่80โกนะครับห่างกันตั้ง20โกนะ นี่ครับเอาหลุมไม่หมดฝั่งขวานี่ก็คือของเรานะ ฟาร์มคนที่175โกครับ wave หนึ่งพอดี wave หนึ่งอ่ะ wave หนึ่งเอา200แล้ว200เอาเข้าสุด ได้นะครับห้ามตายในการ fight ห้ามตายหรือว่าตายน้อยที่สุดจะทำให้เรารวยไวที่สุดนะครับ ต้องไปหาฟาร์มเลนก่อนนะครับไอ้พวกนี้เดี๋ยวเรากลับมาก็ได้ ไม่ต้องห่วง ยังอยู่นะครับ เนี่ยหลุมเต็มเลย เดี๋ยวเราฟาร์มหลุมให้หมดนะครับ เงินหนึ่งอ่ะนะตอนนี้ ผมไม่สนใจอ่ะเพื่อนจะฆ่าจะคิวต้องรอคนแบบพลาดให้ผมนะครับ พลาดปุ๊บผมก็ดันเลนฟาร์ม creep ฟาร์มคนเรื่อยๆนะครับคน creep เอ้ยป้อม จังหวะนี้ป้อมตู้เว้ย นี่ไม่รอมาตั้งนาน <laughs> กดดันไปครับ เจ้าคนโอเคเสีย flicker ไป มาครับปกติเราจะขึ้นเป็นผมจะออกขั้นไว้ก่อนนะเว้ย จะเป็นอพอคาลิปแล้วก็เป็นแบบลูกอม ฟอสการ์ดอะไรอย่างงี้ให้ตัวมันถึกหน่อยนะครับแต่ว่าเกมแรกอ่ะมันค่อนข้างเหนื่อย ก็เลยลัดมาเลยแล้วมันเป็นเจาะเกาะนะครับ เป็นซอรี่กอร่าก็อาจจะทำให้ตัวถึกขึ้นนิดนึงเพราะเราได้ HP 600 นะครับจากไอเทมชิ้นนี้ ตามที่บอกต้นคลิปเลยว่า Evil Secret จะแรงกับตัวที่ไม่ได้ออกของกันเวทนะครับซอรี่ออร่ามันก็แรงแต่ยังไม่ได้สุดและทำให้ตัวเราถึกด้วยลำดับที่3 Star of No นี่เอาไว้เจาะพวกออกทอยล้วนๆเลยนะครับ ออกทอยออกไกอา ออกมาก็ดีครับแต่มันที่ไกอาซอรี่ออร่าก็พอนะครับ ฟาร์มพยายามแบบเดินอะ เจอคนเอาคนแต่ถ้าคนไม่เล่นกับเรานะครับฟาร์มต่อ เลย นี่ครับ ถ้ามาช้าเราอดได้รถนะครับ129 2อันได้เกือบ300เลย นี่ครับ ซอรี่ออร่า creep อย่างเดียวครับ creep อย่างเดียว 12อ่ะ คือความต่างที่ฟาร์มเรื่อยๆไป12ก็ห่างกัน2เลเวลอ่ะ ถ้าเป็นในพวกฮอนพวกโดต้าที่ห่างกันเวลเดียวนี่ความชิบหายไววอดเลยนะฮะ คน โอเคต้องรับนะครับต้องรับ <laughs> อันนี้วัดไปเลย ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปครับไปกันต่อเงินแบบ โอ้โหเพื่อนช่วยทันด้วยรวยก็ไปใหญ่มีอาจจะมีทรงเกมนี้อาจจะมีทรงได้ดาบแดงมา ฟาร์มอย่างเดียวนี่ไม่เคยปล่อยให้ครีผม ได้พักหายใจฮะ หากับเพื่อนแบบเป็นพันน่ะ หากับเพื่อนเป็นพันไม่พอหากับฝั่งตรงข้ามอีก 2-3 พัน เจ้าสัวนะครับอันนั้นตอนนี้เพื่อนคราวนี้เพื่อน ปกติเราจะต้องไปทำเลนสักเลน ยื้อเลนล่างหรือว่าอาจจะไปทำเลนบนต่อนะครับถ้าเพื่อนไม่ฟาร์มผมฟาร์มนะครับฉลามไม่ฟาร์มบนเดี๋ยวแต่ว่าผมจะปล่อย buff ฟ้าให้เพื่อน นี่หนทางสู่เจ้าสัวนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ โอเค พยายามอย่างเดียวพยายาม ไม่งั้นอาจจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันนะผมบอกเลย ไม่รวยจัด นี่ครับจนเราได้สมุดเขียวมากันที่ดาบแดงครับมีทรงอาจจะมีทรงแล้วเกมนี้ ฟาร์มอย่างเดียวครับ ไม่ใช่เกมอาฮาเบดมูนนะเว้ยเพื่อนๆ ไปต่อครับ แท็กได้แท็ก หลุมได้หลุมนะครับแท็กได้แท็กหลุมได้หลุม เอาคนได้คน ยืนพิมพ์หรือเปล่าคนได้คน ยืนพิมพ์แบบนี้เอาจอย170อย่างเดียวครับคีบคนคีบคนคีบคมคีบป้อมหลุม โอ้โหแม่งเอ้ยเอลกาโต้ เรียบร้อยฮะ ไปฆ่าแบบไปฆ่าแท้งมันพอไม่มีแท้งนะครับ ยับเลย บางทีตัวไม่เก่งเกินไปมันก็ลำบากเลย ก็ลำบากมากคือแม่งก็จะโหดไม่ก็โหดไปเลยยิ่งรวยนะครับคือเกมที่ผมฟาร์มห่างกับเพื่อน 2,000 ฝ่าได้นะครับห่างกับทีมฝั่งตรงข้ามนี่ 3,000เนี่ย แต่ว่าไม่ได้ดาบแดงฮะ มา เกมที่3นะครับ เหนื่อยเลยวะ <laughs> มาดิ มาดิเอาดูยิน เอาดูยิน ไว้2แล้วว่ะ สตันครับ โอ้ โอ้ มาดิมาดิมาดิ1 2 3เอาเกาะเอาดิเอานี่ ไหนเป็นไหนวะอุ้ย เชี่ยละเก็บสแต็กหนึ่งทีแล้ว กูส่วนนี่เดียวเรามีเกาะ เดี๋ยวโห ulti มาแบบนี้เกือบตาย มาคนต่อนะครับอดีตสบายครับ ตัวเทพแบบ แทงก็เอาไม่อยู่ แทงก็ยืนไปงั้นนะเหมือนหินให้เราต่อยนะครับ เรื่อยๆคน ulti แต่ skin มันเท่จริงว่ะ คือมีอารมณ์เล่นเลยนะช่วงนี้บ้าโบบารอนด้วยนะครับ มี skin เท่ขึ้นอีก1,000,000%มาเลยครับดาบแซกชิ้นแรกแล้วก็ต่อที่อโพคาลิปครับ กดอย่างเดียว เหมือนเดิมไอ้อังกูจะ warp ไปเติมเลือด warp ไปเติมเลือด เติมเลือดเติมเลือด เลือดเลยจ๊ะ ไม่ไหวแล้วป่ะ ชาร์ป warp สู้เอาแบบคาป้อมนะเพราะตอนนี้เราก็ตีป้อมครับตีป้อมแตกเอาคน ไม่มีใครหยุดยั้งข้าได้นี่คือเทพ offlane ณปัจจุบันนับปัจจุบัน รู้เวทปัญหาที่เขาบ่นกันก็คือ Bolt Baron ไม่ warp เว้ย bug ใหม่ เขาอาจจะเห็นผมแบบวุบวับวุบวับก็ได้ใครจะไปรู้ หลายหนึ่งที ยังไม่แรงเท่าที่ควรแน่ เฮ้ยฟาร์มโกดหัวร้อนลงมาชาร์จตายครับสไลด์หนึ่งที อย่าไปก่อน เอาสูดเอาสูด มาซอริกาล่า เอาโพลิปซอริกาล่าดาบแดงครับคราวนี้เรามาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างแต่ว่า ผมคิดว่าออกสมุดเขียวก่อนออกสมุดเขียวก่อนแล้วค่อยออกดาบแดงนะอันนี้เปลี่ยนอารมณ์ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีครับฟาร์มไปเรื่อย เขาไม่ได้สู้กับ ฝั่งตรงข้ามนะตอนนี้ต้องสู้กับตัวเองครับฟาร์มตังค์ให้ได้เยอะที่สุด ตัวไม่โหดเกินไปเนี่ย จริง ในยุคนี้เผื่อเพื่อนๆอาจจะเพิ่งกลับมาเล่นแล้วแบบ patch ก่อนเล่นแบบ Bolt Baron โอ้แม่ง damage ไม่มีเลยครับมันเพิ่ง buff มานะเพื่อนๆ buff มาให้ skill ไวขึ้นแล้วก็ ulti รีไวขึ้น พอมันรีไวขึ้น skill หนึ่งมันจะรัวๆนะครับ damage มันพุ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรื่อยๆมันถึงแบบ ติด meta นะตอนนี้ สองอ่ะไม่มี stack ไม่มี stack ไม่มี stack ดาวสัวเวล14กับเวล11คราวนี้ก็ความต่างแบบ3เลเวลครับ3เลเวล3เลเวลเสีย flicker ไป มาแล้วใกล้เราใกล้ดาบแดงแล้วนี่รถถัง ทีต่อไปครับ Holy Thunder เราจะครบแล้ว เจาะเกาะมีเจาะเกาะเวทมีดาบแดงมีขาด สมุดเขียว นะครับแล้วก็ขาดการขายรองเท้าเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะออกอะไรนะครับ แต่อยากเห็น feel แบบ ยังไม่ตายแต่ถือว่า1 combo ครับ1 คอมอ่ะ โอ้หมดมา
A prosperous world.
เฮ้ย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  เฮ้ย carry ฟรีขนาดนี้เลยเหรอเอาไปหนึ่ง ต้องรวยแล้วในจังหวะนี้รวยแล้ว มันต้องรวยแล้วจะเรียกว่านี้ เอาอะ เพื่อนเพื่อนขอร้องเลยนะ คอนเทนต์ได้ไหมนะครับ ไม่ตีป้อม เมื่อกี้ไม่ตีป้อมด้วย ขอให้อ้อยตาย เอามาหน่อย พอครับคุณได้ฟาร์มต่อ ได้จะได้อีกไฟ มาตอนนี้เงินอีก 1,500 นะครับผมได้สมุดเขียวมาแล้วด้วย เดี๋ยวมาดูกัน นี่ฮะเดียเดมที่ผมปักเอาไว้ เริ่มเห็นแล้ว แล้ว full damage เต็ม6ช่องครับ โอเคมา แต่ผมขายดาบ
Vowing to bring
แซดถ้าขายดาบแซดทิ้ง แล้วเอาสมุดเขียวอีกอัน เราจะเล่นเป็นสาย burst ทันทีครับ burst ที่ไม่ใช่นก burst ที่ไม่ใช่นก อันนี้ยัง damage ขนาดนี้ ยังไม่เห็นความแรงเท่าที่ผมอยากเห็นนะครับหมายถึงว่า สไลด์ทีหนึ่ง สไลด์หนึ่งทีตายนี่คือในสมองที่ผมคิดไว้มันน่าจะแรงประมาณนั้นนะครับ ขาย Evil Secret เราจะลองกับตัวที่ไม่ได้ออกกันเวทนะครับคือ Carry กับ Mage นะจ๊ะ
In ancient times,
สองตัวนี้เลยไอ้ Butterfly เป็นค่อนข้างที่จะถึกนะฮะ มี skill หนึ่งมี ulti ลด damage อีก อ้าวสอง ยังไม่ตายครับ ยังไม่ตายคือมันต้องสไลด์โดนฮีโร่ด้วยนะตอนนี้เราไม่มีรองเท้ามันอาจจะเคลื่อนที่ช้านะครับอาจจะต้องดักเว้ยเพื่อนๆ มา นี่มี plan นะครับมี plan แต่ว่าก็โอเคนะเพื่อนนั้นติดเล่นเหมือนกันนะครับยังไม่จบ
It is said that a peaceful
แบบนี้
free from trouble.
ฟาร์ม
More
เอาสมุดเขียวไปเล่มขายนี่ สมุดเขียวได้ละโอเค
among people.
เขาก็ต้องมา fight God อยู่แล้วใช่ไหมอยู่กลาง มันจะต้องมีเดินมาทางซ้าย กับทางขวานะครับ ตัวไฟกันแล้วป่ะ
The long jam locks in
สไลด์ไม่ถึงว่ะหนึ่ง ไม่ได้ ไอ้นั่นมาพอดีมาพอดีนี่ตีแท้งเลยครับไอ้ตัวแท้งมันมีสมุดกันเอ้ยของกันเวทนะครับ อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไร ต้อง test ตัวบาง คอนเทนต์จัดเต็มให้เพื่อนๆเลยนะครับ เด็กๆอย่างเต่า
I once aspired
แต่กลับมาด้วยเรื่องของ skin ที่ซื้อมา ถือว่าโคตรคุ้มนะครับ แต่ผมให้เป็นรองฉลามเนี่ยผมคิดว่าฉลาม เอฟเฟกต์หรือว่าการตีอะไรเงี้ยผมชอบของฉลามมากกว่า Bolt Baron ต้องพูดอย่างนี้ แต่โดยรวมผมชอบสีน้ำเงินมันมีออกม่วงๆมาก็นี่นะครับม่วงเหลืองม่วงเหลืองแบบออกแบบ colorway น้ำเงินน้ำเงินม่วงอะไรเงี้ยชอบ โดยปกติชอบแบบว่าสีน้ำเงินอยู่แล้ว
Promising eternal joy,
ยิ่งบวกสีเหลืองเข้ามามันดูสว่างนะครับ
prosperity.
นี่ colorway เฉยนี่ แต่พุ่งหนีว่ะ
The landscape is like a painting.
มันเกาะได้ด้วยเหรอวะไอเด็ด
Prosperous world.
สไลด์โดนกดหัวร้อน ไม่ โอ้ ไม่เดินไปขวาสไลด์คนไม่โดนนะครับ พุ่งสองทีแล้วตอนนี้ ผมคิดว่าตาย ตาย ผมคิดว่าตายเว้ยเพื่อนๆ ไม่เอ้ยโอกาสเดียว โอกาสเดียวนะตอนนี้ที่จะทำทุเรนนะครับ ไม่มีการเวท damage เพียวๆเลย ulti ไม่มี ต้องพุ่งทะลุคนให้ได้1 2 1 2ในที่สุดครับ โอเคนะครับเกมนี้ผมมันต้องย้ายมาเล่นในโหมดธรรมดานะครับเพราะว่าใน rank เนี่ย มันหิวดาวกันพอหิวดาวปุ๊บกดดันเลนยิ่งกดดันเลนนะครับผมยิ่งรวย ไม่ยิ่งจบไวเท่านั้นนะครับผมก็ต้องมาหาคอนเทนต์ในนี้นะครับก็ขออภัยเพื่อนๆไปด้วยใน rank จบไวมากนะครับต้องมาเล่นในโหมดธรรมดาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนสวัสดีครับผม